มีแต่ไม้ โอ้โห
อยู่อยู่ อยู่
เรียบร้อย โอ้ เอาเร็วนะเอก นะเอกเอาเร็ว สากป่ะ จัดไป
หัวขวดนะลูกนะเหยื่อใหม่นะลูก มันจะรอดมือไปได้ยังไง
หวานไปปะ
มันได้แค่นี้ครับ
เหรอ
ล่อมเบอร์พัน สายเล็กด้วยศูนย์หก
โลกว่า
โลกว่านี้
ขึ้นทางไหนแล้วเนี่ยมีแต่ไม้ โอ้โห
ตรงนี้แหละคันอ่อนด้วยน้อง เอ้ยสายสายอ๋อ
เข้าข้างไม่เป็นไร
เข้าไป
ปลอดภัย นี่เอกตักเองป่ะ ให้ผมจับคันให้ก็ได้
เอ้ยเรียบร้อยเปียก ไม่เปียกไม่ยอมปุ๊บเรียบร้อย
อืม
ละ เปียกไม่ยอม
โอเค
รอดแล้ว โลกว่าครับสองสองโล
อืม หนึ่งสองร่วมสองโลนั่นเนี่ย ย้อนแสงแบบนู้น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บอกแล้วนะลุงว่าปลาอยู่นี่ กระพงป่ะ
กระพง
นี่กระพงไหม
ไม่มีครับผมไม่มี
ลุก
เฮียไปเอาอยู่
อ๋อ แล้วเฮียจะมาง่ายไหมเนี่ยว่ามาละ ระวังแต่เสาเนี่ย
เฮ้ยกลับบ้านได้แล้ว
เฮียมาเอาคันนี้ขึ้นหน่อยเฮีย
นะนี่นะน้าน้อยกลับบ้านเลยนะ
เนี่ยเอาคันนึงขึ้นขึ้นหน่อย ฮะ
กลับบ้านเลยนะ
<laughs>
แม่งฟ้ามาทั้งวัน
ใจเย็นใจเย็น
แม่เข้ากรอบมาหรอวะ
ตัวแรก ประเดิมเลย
ตัวแรกของบ่อ
ใช่ใช่ เดิมเรื่อย
โอ้
ใหญ่นะ
ไม่รู้ใหญ่ป่ะ น่าจะมีเนื้อ
ไม่เอาไอ้นั่นอ่ะ ใหญ่เขาเขาเอาถึงมา
เนี่ยเขามีสวิงอยู่
เอามาแล้วครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหดูออก
นู่น
โอ้ย
โอ้โห
สองโล
ดูนะ เนี่ยถ้ามามาตกพูดอย่างเดียวเปิดไหม
ยาว
ถ้าถ้าถ้าบอกให้ตกอ่ะจะได้มา ได้ ไม่เอาอะไร
ปล่อยให้มันเหนื่อยปล่อยให้มันเหนื่อย
นั่นแหละ เก็บเท่าไหร่
ถ้ามันเหนื่อยค่อยค่อยคุยกัน
เดี๋ยว ครับ
เราเก็บให้ดี
ได้จัดให้ครับ
เห็นไหม
เบิร์ด สองครับห้าแปดหกแปด
เข้าเลย
อืม
ห้าแปด
ว่ามีห้าหก
แปด สามสี่อะไร เอาแล้วก่อนดีที่ยายอ่ะ
ฮะทางนี้น่าจะตักได้ไหม
ปล่อยไปเลยพี่เปิดเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เปิดหน้าลอกให้แล้วพี่
มันวิ่งมานี่อีกอะ
เปิดหน้าลอกไปเลย
ใจเย็นใจเย็นไปเลย
มันจะเข้าผมว่ามันอ้อมมาข้างหลังเสานี่นะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ตีน้ำหน่อยฟาดน้ำหน่อย
อย่างน้อยฟาดนะ
ไม่ใช่ มันมาข้างหน้า
ไหนไหน ตรงไหนอะ ไปแล้วเหรอ
ไอ้น้องไปนู่นแล้วบอกให้ลงเรือไม่ลงอ้าวมุดแล้วมุดมุด
ไปนู่นแล้ว นี่อยู่นี่
โอ้ยสามกว่าสี่
เข้ากระท่อม
ห้า
ห้าหก ยาวเลยเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เพลินแล้ว หมุนเพลินแล้ว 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 เอา โอ้ยนี่เบ็ด <laughs> อยู่อยู่ อยู่
อุ้ย
โอ
เรียบ้ร้อย
ย
เกิน
โอ้โห
แปด
ตัวอ้วนอ่ะ
เละเทะ
ไปคันเละเทะ
อันเละเทะ
คันดีๆยังได้ตัว
เอา
กันหน่อยนะ
นี่ นะลุงตัดของของลุงก่อนได้ปะล่ะจะค่อยต่อใหม่ เฝ้าตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย เพิ่งจะเห็นหน้ามัน อ่ะ
ไหนกิโลอยู่ตรงใต้นั่นน่ะลองตั้งดิ
โอ้ยอ้วนปึ๊กเลยเฮีย ดูดิ อือหือ กิโลกิโล
ห้าโล
ห้าโล
ห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่งอะนะ ยอด
แต่พวกกิโลหน่อยนะกิโลไม่ค่อย นาน ไม่ได้ชั่งนาน